สวัสดีครับ พบกับผมไต้ก๋งเบนตลิ่งชันนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับในรถรุ่น C สอง สอง ศูนย์ D Avantgarde นะครับ ว่าตอนนี้เรามีแคมเปญอะไรให้สำหรับลูกค้านะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้บ้างนะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาชมรถนะครับ ทั้งรอบคันก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านหน้าก่อนนะครับนะครับไฟหน้าของทาง C สอง สอง ศูนย์ D Avantgarde จะเป็นแบบ High Performance นะครับ ก็จะมีเส้นนะครับ Daylight นะครับ Daytime Running Light ก็คือจะเป็นไฟหน้าเปิดติดตลอดเวลา แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างทางทางด้านหน้านี่คือสว่างมากครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเลยนะครับ ส่วนชุดแต่งนะครับ เป็นแบบอวังกาศก็จะเน้นความ luxury นะครับ เน้นความหรูหรานะครับ แล้วก็มีกระจังหน้าเป็นสองคู่แบบเป็นคู่อย่างนี้นะครับหนึ่งคู่แล้วก็เดินด้วยโครเมียมนะฮะแล้วก็มีตรา Mercedes-Benz อยู่ทางด้านนี้เลยนะครับ ถัดมาทางด้านนี้นะครับ ขวามือนะฮะ ลายล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นลายแบบอวังกาศนะครับ เป็นห้าก้านคู่แบบสวยงามเลยเป็นสีเงินนะฮะก็บ่งบอกถึงความ luxury แล้วก็ดู ตัดกับตัวสีรถได้ดีเลยนะฮะ ส่วนทางด้านที่จับประตูนะครับ ทางด้านนี้เลย พอเรามองมาด้านในเนี่ย เราก็จะเห็นในเรื่องของ พวงมาลัยนะครับ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ ที่เป็นทรงแบบ luxury นะครับ ก็เน้นความคลาสสิกแล้วก็ผสมผสานกับความทันสมัยในบ้านเรานะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multi multifunction เลยนะครับ ก็คือแบบควบคุมทุกอย่างผ่านพวงมาลัยได้เลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในทางด้านในแบบ เจาะลึกมากขึ้นนะฮะ ทางด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์ ในรุ่น C สอง สอง ศูนย์ D Avantgarde ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ สี่สูบแถวเรียงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั้ง ในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเลยนะครับ แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าก็คือว่า ขับสนุกครับ รถดีเซลเนี่ยก็จะเน้นความประหยัดน้ำมัน แล้วก็สมรรถนะช่วงออกตัว แล้วก็แรงม้าก็คือใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ ส่วนความเร็วศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ทาง Mercedes-Benz C สอง สอง ศูนย์ D Avantgarde เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าอยู่ที่ หกจุดเก้า วินะครับ ก็ถือว่า สมเหตุสมผลครับกับตัวเครื่องยนต์บล็อก สองพัน ซีซี นะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ก็คือส่วนทางด้านนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัววัสดุเหล็กนะครับ ก็จะเน้นความแข็งแรงภายในแชสซีตัวรถเพื่อให้ลูกค้านะครับ ที่ขับก็จะได้ปลอดภัยนะฮะ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถเคลมอะไรได้นะฮะ โอเค ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ลูกค้าที่เอาไปใช้เนี่ยก็จริงๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเติมแค่ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ส่วน ทุกอย่างเกี่ยวกับการ maintenance เนี่ยก็เข้าตามรอบการเช็คระยะ หรือว่าหากมีปัญหาอะไรก็จะขึ้นโชว์ทางหน้าจอเรือนไมล์เลย อันนี้ปลอดภัยมากๆครับ ขออนุญาตปิดนิดนึงนะครับ โอเค ส่วน ภายในนะครับที่เมื่อกี้พาแวะเข้ามาแป๊บหนึ่งแล้วก็คือหลักๆเนี่ยเรามองจากภายนอกเนี่ยเราก็จะเห็นพวงมาลัยเบาะที่นั่งนะครับเบาะที่นั่งเนี่ยจะเป็นแบบ Classico นะครับ ก็เป็นหนังแบบ ผสมนะครับ ก็คือ จะเน้นความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็เน้นการนั่งที่สบายนะครับ แล้วก็ที่กาบบันไดกาบประตูนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะครับ ก็จะดูสวยงามนะครับทำให้ตัวรถ ในห้องรถโดยสารในห้องโดยสารดูแบบมีมิติ แล้วก็ดู Luxury มากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นถัดมาก็จะเป็นเรื่องของปุ่ม Push Start นะครับ ก็เป็นปุ่ม Push Start แบบใหม่แล้วนะครับ ก็จะฝังกับตัว รถมาเลยนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของ การใช้งานที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็กดได้อย่างนุ่มนวลเลยนะครับ ทางด้านประตูของเราเนี่ยรถ Mercedes-Benz ทุกรุ่นเนี่ยก็จะมีเรื่องของปรับเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับที่นั่งเนี่ยก็ จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลย ปรับจากทางประตูได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ การพับกระจก การ ปรับตำแหน่งซ้ายขวาของกระจกนะครับ ก็กดลูกศรเลื่อนได้เลยนะครับ ปุ่มปลดล็อกรถล็อกรถก็อยู่ทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราเชิญกันด้านในเลยนะครับ สวัสดีครับ ก็ อันนี้เราก็เข้ามาด้านในของรถ ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็พวงมาลัยเนี่ย อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบอ่า multifunction นะครับ ก็จะเป็นแบบโครเมียม แล้วก็ผสมกับตัว อ่าลาย piano black นะครับ ก็เน้นความเรียบหรูนะฮะ ก็เป็นพวงมาลัยทรงกลมก็ใช้งานได้ง่ายครับ หมุนการเข้าโค้งการอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ ส่วนเกียร์ของทาง ซี สอง ศูนย์ ดี Avantgarde เนี่ย ส่วนใหญ่นะปัจจุบันแล้วเนี่ย เกียร์จะอยู่ทางด้านหลังพวงมาลัยแล้วนะครับ ก็อยู่ทางด้านนี้เลยนะครับ เวลา ใส่นะครับในเรื่องของการเดินหน้าถอยหลังก็ กดจากทางด้านนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนิดนึงนะครับ อ่า โอเคเวลาใส่เกียร์เดินหน้าเนี่ยเราก็เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดดันลงมานะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ ที่หน้าจอเรือนไมล์ว่าเป็นเกียร์ D นะครับ ส่วนถ้าเราถอยหลังก็ ดันขึ้นนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้น้ำหนักในเรื่องของการออกแรงในเรื่องของการใส่เกียร์ทุกครั้ง นะครับขออนุญาตปิดประตูนิดนึงนะครับ ส่วนถ้าสมมุติว่าเราใส่เกียร์ว่างเนี่ยเราก็แตะขึ้นหรือว่าแตะลงที่ก้านเกียร์เบาๆนะครับ เขาก็จะใส่เป็นเกียร์ว่างให้ ส่วนเกียร์ P จะเป็นปุ่มข้างๆก้านนะครับ กดลงไปหนึ่งที ก็จะเป็นเกียร์ parking รถยุโรปนะครับ ทุกคันทุกรุ่น ส่วนใหญ่ก็จะต้องใส่เกียร์ P ทุกครั้งเวลาจอดนะครับ เพื่อระบบ เขาเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ โอเค หน้าจอนะครับ อย่างที่เห็นก็จะเป็นหน้าจอแบบอนาล็อกทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตรงกลางจะเป็นดิจิตอลนะครับ ซึ่งถ้ามองดีๆแล้วเนี่ยมันก็จะเน้นเรื่องของการใช้งานที่ สะดวกสบายนะครับ ไม่มีฟังก์ชันที่มันแบบ ใช้งานได้ยากหรือว่าซับซ้อนจนเกินไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของทางด้านขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับถัดจากช่องลมแอร์มาก็จะเป็นเรื่องของ ตัวที่ไว้ใส่ credit card หรือว่าบัตรประชาชนนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เราแทบจะไม่ได้ใช้ในเรื่องของเงินสดแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของบัตรเครดิต แล้วก็บัตรประชาชนนะครับ เพื่อเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็ต้องใช้สองอย่างนี้เป็นหลักนะครับ ถัดมานะครับ ในเรื่องของ ความที่มันเป็นพิเศษในรุ่น C สอง ศูนย์ D Avantgarde เนี่ยก็จะมีเรื่องของ Ambient Light นะครับ Ambient Light ในรุ่นนี้มีทั้งหมด หกสิบสี่ สีเลย ถือว่าเยอะครับ เยอะมากๆ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะออกในเรื่องของนะครับที่เราเห็นที่จับประตูนะครับ แล้วก็ตรงคอนโซล นะครับ ทางด้านด้านข้าง แล้วก็ทางด้านเท้าเรานะครับ ก็จะออกด้วย ถามว่า Ambient Light มีไว้ทำไม มันเป็นเหมือน ความสุนทรีในการขับขี่ครับ ก็ ในเมื่อเราขับรถแล้วนะครับ แล้วก็มีแสงมีเสียงเนี่ย มันก็ทำให้เราเพลิดเพลินในการขับขี่ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น หลังจากการทำงานมาเหนื่อยๆเราขึ้นมาบนรถ มีแสงมีสี มันก็รู้สึกว่าสบายนะครับ ถัดมานะครับในรุ่นนี้ เนื่องด้วยเขาเป็นดีเซลนะครับ มันก็จะเน้นความประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว แล้วก็แฝงได้ด้วยพละกำลังในการขับขี่ที่ทรงพลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ คอนโซลนะฮะก็จะมีเรื่องของระบบแอร์นะครับแอร์เนี่ยจะปรับเป็นแบบสองโซนนะครับ แยกกันเลยทั้งทางด้านข้างผู้ขับขี่แล้วก็ทางผู้ขับขี่นะครับ สามารถปรับช่องทิศทางได้จากทางด้านนี้นะครับ โดยวิธีการการปรับอุณหภูมิเนี่ย เวลาเราเพิ่มอุณหภูมิก็ดันขึ้นนะครับ ส่วนลดอุณหภูมิเราก็ดันลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปรับช่องลมแอร์ก็คือปรับทิศทางการจ่ายลมแอร์เราก็สามารถดันขึ้นดันลงก็จะมีฟังก์ชันขึ้นที่หน้าจอให้ แต่อันเนี้ยพอดีผมพามาดูรถในสต็อกก็คือ มันยังไม่สามารถใช้ฟังก์ชันพวกนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโหมดขนส่งที่ตัดเรื่องเกี่ยวกับระบบไฟที่เราไม่ได้ใช้ไม่ได้จำเป็นเนี่ยออกไปก่อนนะครับ ผมก็จะอธิบายในส่วนของระบบต่างๆคร่าวๆนะครับ ว่าใช้งานยังไง แล้วก็มันมีจุดเด่นอะไรบ้างของในรถรุ่นนี้ที่น่าซื้อมากๆนะครับ ถัดมานะครับในรุ่นนี้ก็จะมีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ ก็ จะเน้นในเรื่องของการเข้าจอดที่ ยากหรือว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถจอดได้ อันนี้คือมันเป็นช่วยเหลือฉุกเฉินดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าเราใช้งานปกติเนี่ย ถ้าเป็นช่องจอดที่มันมีว่างประมาณสองช่องจอดเนี่ย เขาจะไม่เข้าจอดให้ เขาจะช่วยเข้าจอดในช่องจอดที่มันมีช่องว่างช่องเดียวนะครับ หรือว่าเวลาออกจากซองที่มันเป็น ซองที่รถติด ชิดกันมากๆเลย อันนี้ระบบตัว ช่วยจอดของตัวรถเนี่ยก็จะจำเป็นในเรื่องของการช่วยตรงนั้น แล้วก็สำหรับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนฟังก์ชันเล็กๆที่ถามว่ายามจำเป็นเราเราก็ก็ใช้ได้นะครับ ถัดมานะครับ ในรุ่นนี้ก็จะมีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วย มันก็จะช่วยเรื่องของเวลาเราขับขี่ไปต่างจังหวัด แล้วแดดร้อนมากๆเนี่ยเราก็ ช่วยให้มันไม่ร้อนทางด้าน ทางด้านศีรษะทางด้านหลังท้ายทอยเรานะครับ เวลาคนที่นั่งทางด้านหลัง เพื่อได้นั่งอย่างสบายไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ในระบบของรถ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับ ก็ยังเล็งเห็นถึงความ เขาเรียกว่าสะดวกสบายในการใช้งานนะฮะ มีระบบของ Apple CarPlay นะครับ เราสามารถเสียบ สาย ยู เอส บี นะครับ จากทางด้านนี้ได้เลยนะฮะ ก็ สามารถเสียบปุ๊บ แล้วมันก็จะขึ้นฟังก์ชันเกี่ยวกับพวก อ่า navigation ที่เราจะต้องเปิดผ่าน Google Map นะครับ แล้วก็พวกเกี่ยวกับการโทรเข้าโทรออกผ่านมือถือของเรา Message ข้อความมันจะขึ้นที่หน้าจอเลย นะครับ แล้วก็พวก Spotify พวกแอปต่างๆเกี่ยวกับเพลงเนี่ย บางแอปก็สามารถใช้งานได้แล้วในระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ก็มีนะครับ ไม่ไม่ใช่แค่ Apple CarPlay อย่างเดียวก็ใช้ได้ควบคู่กันเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าย Android หรือว่า Apple นะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานรถนะครับ เพราะว่าสมัยปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเน้นความเร่งรีบ แล้วก็เน้นความสะดวกสบายเป็นหลักนะครับ ก็กุญแจนะครับ ในรถรุ่นนี้ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี Avantgarde จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ก็มีตราสัญลักษณ์ Mercedes-Benz อยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะมีปุ่มแม่กุญแจ แล้วก็ปลดล็อกรถ แล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ย อย่างที่เราเห็นที่กุญแจก็คือเขาสามารถเปิดฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าได้นะครับ โดยที่เรากดที่ ฝาท้ายนะครับ จะมีสลักอยู่นะครับ เป็นเปิดแบบไฟฟ้าเลย หรือว่าเรากดที่กุญแจก็ได้ ได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ เปิดจากในรถก็ได้หนึ่งแล้วนะครับ เปิดในรถตรงนี้นะฮะ ปุ่มทางด้านหัวเข่าเราขวามือนะครับ ที่ผมชี้อยู่ อ่า แล้วก็กรณีที่สองก็คือเปิดที่หลังเลยทางด้านหลังกดจากตัวรถนะครับ หรือกรณีที่สามเราสามารถเปิดจากแม่กุญแจได้เลย กดค้างเอาไว้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในรถนอกรถเราก็ใช้วิธีไหนก็ได้เลยตามความสะดวกในการใช้งาน นะครับ ถัดมานะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในรถรุ่นนี้ก็จะมีระบบ แอร์แบ็ก แทบ จุดจุดสำคัญเนี่ยแทบจะทุกจุดเลย คือ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเสาตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่อ่าที่นั่งข้างคนขับตรงอ่าคอนโซลนะครับ แล้วก็ทางด้านเสาข้างคนขับก็มีนะครับ หรือแม้แต่ทางด้านหลังนะครับ ก็มีเหมือนกันทั้งซ้ายและขวาเลย มีครบเลยครับ ก็คือ เล็งเห็นถึงความปลอดภัยทั้งคนขับข้างคนขับ แล้วก็ทุกคนภายในห้องโดยสารคือปลอดภัยทุกคน นะครับ ถัดมาอีกนิดนึงครับ กระจกนะฮะที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นกระจกแบบ frameless เห็นไหมครับ ก็จะเน้นความสปอร์ต แล้วก็เน้นการจับ แล้วก็การปรับเปลี่ยนทิศองศาได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม เอส โอ เอส นะครับ ปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ในกรณีที่รถมีปัญหาไม่ว่าจะรถเสีย หรือว่ารถประสบอุบัติเหตุเนี่ยเราก็กดปุ่มนี้ได้เลย จะได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยได้ทันนะครับ เวลาเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน แล้วก็จะมีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า สำคัญเหมือนกันนะครับ กับบ้านเราเวลาเราขับต่างจังหวัดต้องใส่แว่นกันแดดร้อนๆอะไรครับ ก็จะได้ปลอดภัย นะครับ ก็ถือว่า ออปชันในรุ่น ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde เนี่ยคร่าวๆที่ผมเล็งเห็นว่ามันสำคัญกับรถรุ่นนี้เนี่ย ผมก็ได้บอกบอกไปคร่าวๆไปหมดแล้วนะครับ ส่วนถ้ารายละเอียดลึกๆหลังจากนี้อาจจะต้องเข้ามาลองดูรถที่เบนซ์ตลิ่งชันนะครับ จะได้แนะนำวิธีการใช้งานเพิ่มเติมของตัวรถนะครับ ก็ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ราคาขายของเขาเนี่ยก็ปรับได้ปรับขึ้นมาละในระยะที่ เป็นช่วงที่สี่ที่ห้าแล้วครับที่ปรับขึ้นมาเพราะว่าเนื่องด้วยแบบ อ่าออปชันต่างๆที่ที่เพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็เรื่องของ ราคาก็ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ในรุ่นนี้มีนะครับ รุ่นก่อนที่อาจจะเปิดเปลี่ยนเปลี่ยนโฉมเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์หก แล้วก็คือ ในเรื่องของเซ็นเซอร์ทางด้านหลังนะครับ เบาะ ก็จะช่วยในเรื่องของเวลามีคนทางด้านหลังที่นั่งเนี่ยครับ ก็ต้องต้องรัด belt ทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็จบเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังราคากันด้านหน้ารถนิดนึงครับ ใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เราดูรถทั้งทางด้านหน้าแล้วก็ภายในของตัวรถมาแล้ว เครื่องยนต์ทุกอย่างเราทราบแล้วว่ารถ เป็นรถเครื่องยนต์อะไร เป็นรถรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็มี functional ในการใช้งานแบบไหนบ้างนะครับ ทีนี้เราอยากรู้ราคาแล้วว่าราคาในรถรุ่นนี้เนี่ยอยู่ราคาที่เท่าไหร่นะครับ รถรุ่นนี้นะครับ ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde ราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้นะครับมีแคมเปญพิเศษเฉพาะช่วงในเดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการ ออกรถนะครับในรุ่นรุ่น ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde เนี่ยราคาส่วนลดอยู่ที่ สองแสน บาทนะครับ เหลือราคา สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ดาวเพียง ห้าแสนเจ็ด หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท ผ่อนน้อยมากครับ ผ่อนทั้งหมด ห้า ปีนะครับ หกสิบ งวด ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดสามเก้า ถือว่าคุ้มมากๆครับ ของแถมนะครับก็จะมีฟิล์มพรมผ้ายางกรอบป้าย หมวก ร่ม ซองกุญแจหนังนะครับ warranty สาม ปี ไม่จำกัดระยะทาง สตาร์ทที่ สาม ปีนะครับ เป็นรถยกรถสไลด์ก็จะช่วยในกรณีฉุกเฉินเวลารถเกิดมีปัญหานะครับ ส่วนลดค่าแรงค่าอะไหล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีกล่องอุปกรณ์ส่งมอบรถนะครับ เกิดขัดเคลือบสีก่อนส่งมอบให้ด้วยนะครับ แล้วพิเศษอย่างนึงนะครับ ในณตอนนี้นะฮะเราถ้าเราทำ ไฟแนนซ์กับทาง Benz Leasing นะครับ ก็จะมี My Warranty ก็คือเป็น Warranty ของทางประกันอาคเนย์นะครับ ก็จะแถมให้ในปีที่สี่ แล้วก็ปีที่ห้านะครับ ก็ถือว่าซื้อรถตอนนี้เนี่ยก็แทบคือไม่ได้แทบนะครับ ก็คือได้ warranty ปีที่สี่ ปีที่ห้าไปด้วยเลย แต่ว่าเป็นเป็นของประกันอาคเนย์นะครับ จะไม่ใช่ของ Mercedes-Benz แต่ถือว่าก็ครอบคลุมรายการที่มันจะเป็นจะเป็นทุกๆอย่างเลย ยังไงก็ ฝากรถ ซี สอง ศูนย์ ดี Avantgarde นะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่กำลังมองหาอยู่แล้วก็อยาก ได้นำไปใช้นะครับ ก็จริงๆก็ถือว่าคุ้มครับด้วยราคาราคาสองล้านต้นๆเองนะครับ ตอนนี้ ก็ยังไงก็ขอฝาก อ่าช่องนะครับ Mercedes-Benz by ไต้กงแล้วก็ฝากการรีวิวแล้วก็การขายรถนิดนึงนะครับ ถ้ามีอะไร เพิ่มเติมอยากแนะนำหรือว่ามีอะไรที่อยากจะ ช่วยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้โพสต์หรือว่าใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังไงขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปจนจบ ก็ถ้าอยากซื้ออยากขายรถ อ่าถ้าอยากขายรถเก่านะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ แล้วก็อยากซื้อรถใหม่รถ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้มาได้ที่เลยผมไต้กงเบนซ์ตลิ่งชันนะครับ ยังไงขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.